สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการจดหมายประชาชนรายการที่ใส่ใจทุกเรื่องราวทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวไทยเพื่อสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียมดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งดำเนินรายการนะคะพบกันทุกเช้าวันเสาร์ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดกรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT แห่งนี้และกระจายเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ค่ะวันนี้คุณวิมรุ่งวัฒนจินดาเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังคงเป็นตัวแทนของรัฐบาลมาตอบจดหมายประชาชนในสัปดาห์นี้นะคะสวัสดีค่ะคุณวิมคะ
ครับสวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้ขอพูดถึงเรื่องที่หยิบยกมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่ฉะเชิงเทรากันต่อเนื่องอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากๆเป็นประเด็นที่หลายคนบอกว่าเหมือนภัยเงียบที่รุกเร้าแผ่นดินอยู่มาเป็นเวลานานแต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่เห็นปัญหานี้เป็นเรื่องใหญ่แต่คนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมักจะเป็นผู้ที่ถูกผลกระทบโดยตรงนะคะ
อืม
อย่างเรื่องของปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง
อ๋อครับ
ซึ่งที่บ้านขุนสมุทรจีนตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการตรงนี้เดือดร้อนหนักแล้วก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกอาจจะเป็นสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆที่สื่อสารออกไปเยอะด้วยนะคะ
ครับ อือฮึ
รัฐบาลชุดนี้มองปัญหานี้ยังไงคะ
คือจริงๆรัฐบาลมีนโยบายในการที่จะสร้างเขื่อน เขื่อนปิดกอไก่
อ้าวตัวกอตรงนั้นเลย
อ่าอ่าตัวกอปิดกอไก่นะครับ เพื่อจะควบคุมเรื่องของปริมาณน้ำ
ค่ะ
น้ำท่วมน้ำลดน้ำแล้งอะไรเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะระบายน้ำ เพราะว่าปัญหา น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาคือน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยพอโดนน้ำทะเลหนุนขึ้นมาก็ไม่สามารถระบายลงได้ จึงทำให้น้ำท่วมกรุงเทพมหานครในบางพื้นที่
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไม่พอไม่ใช่ช่วงฤดูน้ำท่วมนะครับ พอน้ำทะเล ถูกคลื่นซัดเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งพื้นที่ตรงกอไก่เนี่ยก็จะหดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้พื้นที่อำเภอบางขุนเทียน พื้นที่ในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่ในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะถูกคลื่นซัดแล้วก็ถูกน้ำทะเลเนี่ยกัดเซาะลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
พื้นแผ่นดินที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้กลายเป็นท้องทะเลไปหมดแล้วครับ ก็คงจะต้องมี การกำหนดนโยบายให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทำประชาพิจารณ์ว่าประชาชนเนี่ยเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหน
เรื่องของปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งโดยเฉพาะที่บ้านขุนสมุทรจีนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมามีการจัดเวทีเสวนาครั้งใหญ่ เพื่อที่จะพยายามระดมปัญหา ระดมแนวคิดในการแก้ปัญหาเพื่อให้ได้ข้อสรุปอย่างยั่งยืนนะคะ ลองไปฟังกันว่ามีแนวทางหรือทางออกอย่างไร แล้วก็ความเดือดร้อนของคนในพื้นที่บ้านขุนสมุทรจีนนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
ที่บ้านขุนสมุทรจีน ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ชาวบ้านที่นี่ประสบปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งมานานหลายปี แผ่นดินที่เคยอาศัยถูกน้ำซัดหายไปปีละหลายหลายร้อยไร่ จนปัจจุบันชาวบ้านถอยร่นเข้ามาจนสุดแผ่นดิน บ้างก็อพยพย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ยังมีชาวบ้านส่วนหนึ่ง ที่ยังยืนหยัดอยู่ในแผ่นดินเกิดของตัวเอง และพยายามรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้
ก็แต่ก่อนมันก็จะมีแผ่นดินออกไปนะมันก็หลายกิโลอ่ะก็มันพังมาพังมาก็ถอยกันมาเรื่อยๆถอยมาจนหมดแล้วล่ะตอนเนี้ยที่ของเฉพาะหมู่เก้าแหลมฟ้าผ่าเนี่ยจหมู่เนี่ยเหลือไม่ถึงร้อยไร่แล้วที่ดินในหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็สำรวจอ่าอบตสำรวจแล้วเนี่ยอ่าสี่หมู่บ้านหมู่แปดหมู่เก้าหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดสี่หมู่บ้านเนี่ยหายไปหมื่นฝาไร่นะคะสำรวจออกมาแล้วโดยพันจ่าโทอุดรบุญช่วยแล้วแล้วก็คนที่เนี่ยชีวิตคนคนหนึ่งก็มีบ้านสิบหลังสิบเอ็ดหลังอย่างมากนะคะอย่างน้อยก็เจ็ดหลังแปดหลังห้าหลังหกหลังอ่ะมีทุกคนนะคะพอจะเหลือกินเหลือเก็บก็ต้องมาปลูกบ้านนี่แหละ
ลุงย้ายมาก็ประมาณสามหลังแล้วในชีวิตลุงเนี่ยนะ ตั้งแต่พอเริ่มอายุยี่สิบฝ่ามีมีครอบครัวปั๊บก็เริ่มย้ายแล้ว นี่ย้ายเข้ามา มาจากไทย จากชายฝั่งถึงเนี่ยเห็นไหม ชายฝั่งถึงนี่ก็ยังประมาณสิบเส้นผมได้กะว่าประมาณถ้าเขาไม่มา ไม่มาทำอะไรเลยนะก็ยังประมาณสัก สิบปี นะประมาณนั้นนะเอา เอาอย่างนานเลยยี่สิบปี ยี่สิบปีปั๊บถ้าพังมาถึงนี้แล้วนะหมดที่ทาง ที่อยู่แล้วหมดแล้วอ่ะ
ย้ายบ้านหกครั้งแล้ว มันแบบตลิ่งมันพังเรื่อยมา ก่อนนี้มันไม่พังหรอก ก่อนนี้งอกแล้วเดี๋ยวพอประมาณสักยี่สิบปีเนี่ยมั้งโอ้ยมันพัง รู้สึกมันมัน มันหมดความรู้สึกแล้วมันไม่มีแล้ว พังก็รื้อรื้อก็ย้าย ไม่มีก็ยืมนี่กูยืมสิ่งก็ปลูกกันไปเงี้ย แหมมันเราไม่ใช่คน อยู่ข้างในอยู่เขาไม่ได้ลูกก็อยู่ข้างในเยอะแยะมารับมันก็ไม่ไปมันยังไงไม่รู้ไปอยู่แล้วมันมันร้อนแล้วมันเพลียไปหมดอ่ะ บอกว่าอยู่นี่ดีกว่าเนี่ยบ้านฉันถึงได้เปิดโล่งเนี่ยกั้นเขาไม่ได้หรอกมันสบายใจกว่าโล่งกว่า เนี่ยทำให้เขาทำเขื่อนให้ถาวรหน่อยมันก็ดีนะ อายุเราแล้วมันไม่มีปัญหาหรอก ไม่กินมาแล้วก็ไปแล้ว อยู่หลังๆเนี่ยลำบากเราลำบากมาก็พอแล้วให้มันลำบากมันเหนื่อยทุกอย่างมันทำทุกอย่าง อย่างบ้านรื้อทีเนี่ยโอ้โหกว่าจะขนเข้ามาไม่ มันป่าทั้งนั้นนะ ไม่ใช่เตียนอย่างนี้นะ แล้วดินเนี่ยปลูกบ้านเนี่ยดินหล่มแค่นี้นะปลูกบ้านไม่ปลูกก็ไม่มีที่ปลูก นี่ยังอาศัยเขาเนี่ย ของเราลงทะเลไปหมดแล้ว
บ้านของเราอ่ะถ้าเราไม่ทำ เราก็ต้องอยู่แผ่นดินเกิดนะที่เนี่ยแผ่นดินเกิดนะคะที่กินที่นอนที่อยู่อาศัยทรัพย์สมบัติขุมสมบัติอยู่ตรงนี้และอาจจะเป็นที่ตายของเรา ตัวเราเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้วแต่ถามว่าแล้วลูกหลานในอนาคตล่ะถ้าเราไม่ต่อสู้ไว้เนี่ยมันจะมีแผ่นดินอยู่ไหม
ปัญหาของที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยเราพบว่า เท่าที่เราติดตามเนี่ย เกิดการกัดเซาะเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่รุนแรงนะฮะแล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ย เราพบว่าที่เคยเป็นพื้นดินเนี่ยถูกกัดไปหนึ่งกิโลนะครับอันนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบทั่วประเทศแล้วที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการกัดเซาะสูงที่สุดของประเทศผมคิดว่ามันเป็นพิบัติภัยเงียบ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเพราะว่ามันไม่เหมือนกับพิบัติภัยประเภทอื่นอย่างน้ำท่วมปีห้าสี่ที่ทำความเสียหายมีคนเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งสึนามิแต่จริงๆแล้วนะการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยเป็นปัญหาที่ผมมองว่าเป็นภัยเงียบแต่รุนแรงที่สุด แผ่นดินเราหายไปทั่วประเทศเนี่ยสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไร่ หาดโคลนหายไปเนี่ยหาดชายฝั่งเนี่ยไอ้ที่เป็นพื้นท้องทะเลเนี่ยหายไปประมาณสัก สองแสนสองหมื่น ไร่ซึ่งเยอะมากนะแต่ว่าเราไม่รู้ตัว อันนี้เป็นมิติใหม่ซึ่งหมายความว่าภาคนโยบายหรือภาครัฐบาลเนี่ยหรือคนกำหนดนโยบายเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยลงมาพื้นที่จริงได้เห็นจริงๆ เราก็หวังว่า เขาจะใช้ในแนวทางของ การใช้วิชาการเนี่ยเอาไปช่วยในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
เมื่อเห็นว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินตัวและต้องการการแก้ไขปัญหาร่วมกันแบบบูรณาการหน่วยงานท้องถิ่นจึงนำเสนอโครงการต่อนายกรัฐมนตรีเมื่อคราวประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรจังหวัดฉะเชิงเทราที่ผ่านมา
โชคดีเมื่อสักสองเดือนที่ผ่านมาเรามีครม.สัญจรที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นพื้นที่ เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดสมุทรปราการด้วยทางจังหวัดได้แจ้งให้ทางท้องถิ่นทราบว่า ท้องถิ่นไหนหน่วยราชการใด มีโครงการที่คิดว่าเกินศักยภาพของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่มีเกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเรื่องของการพัฒนาหรือการแก้ปัญหานะครับก็ให้เสนองบประมาณไปก็เป็นการโชคดีนะครับที่ ทางบ้านขุนสมุทรจีนหรือทางพื้นที่ของอบต.แหลมฟ้าผ่าเนี่ยมีกรมโยธาธิการและผังเมือง มาทำการวิจัยนะครับเรื่องของ เขื่อนสลายกำลังคลื่นเพื่อจะแก้แก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยเราจึงเสนอโครงการนี้ ไปผ่านอำเภอและจังหวัดท่านก็ให้ความ เห็นชอบเห็นดีเห็นงามด้วยจึงเสนอโครงการนี้ ไปสู่คณะรัฐมนตรีสัญจรข้อเรียกร้อง ตรงนี้ก็คือการสร้างเขื่อนนะครับตลอดแนว ชายฝั่งของอำเภอพระสมุทรเจดีย์หรือตำบลแหลมฟ้าผ่านี้ รวมแล้วก็สิบห้ากิโลเมตรยาวสิบห้ากิโลเมตรนะครับประกอบกับทำถนน กับสะพานเข้ามาในพื้นที่บ้านขุนสมุทรจีนด้วยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยพื้นที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยการเดินทางต้องมาทางเรือนะครับเพราะว่าการคมนาคมในพื้นที่นี้เนี่ยยังลำบากอยู่
เมื่อมีการจัดเสวนาครั้งใหญ่เพื่อหาทางออกของปัญหา รัฐบาลจึงเข้าร่วมหาทางออกกับปัญหาท้องถิ่นอย่างจริงจัง เพื่อการแก้ไขปัญหาที่ตรงกับความต้องการของท้องถิ่นมากที่สุด
ในฐานะที่ ข้าราชการของท้องถิ่นคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ก็ก็ดีใจดีใจกับชาวบ้านนะครับที่การต่อสู้เนี่ยไม่ได้สูญเปล่านะครับเริ่มเริ่มเห็นแสงสว่าง ที่ริบหรี่แต่ก็แสงสว่างนี้คงจะ สว่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
การทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในหน้าที่หรือนอกหน้าที่คือการประพฤติชั่วต่อตนเองและผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนส่งผลให้ประเทศไทย
เกิดความขัดแย้ง
หายนะ
เสื่อมโทรมตกต่ำ
เป็นหนี้ล่มจมวุ่นวาย
ไม่เจริญ
พัฒนาช้าลงย่ำแย่ล้าหลัง
ทุจริตคอร์รัปชันต้นทุนก่อกินการพัฒนาประเทศสร้างความโปร่งใสประเทศไทยไร้คอร์รัปชัน
หวังได้เห็นรอยยิ้มของชาวปากใต้ หวังได้เห็นทุกคนสบายกว่านี้ ไม่ต้องนอนผวา ตื่นมาพบสิ่งดีๆ ให้ขวานของเราตอนนี้งดงามเหมือนเก่า
เข้าใจเข้าถึงและพัฒนาปรัชญาแห่งสันติสมานฉันท์และความเจริญที่ยั่งยืน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการจดหมายประชาชนนะคะ ยังอยู่กับคุณวิมรุ่งวัฒนจินดา เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับจดหมายที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาหลายเรื่องเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพก็เยอะเหลือเกินค่ะคุณวิมฉบับนี้มาจากจังหวัดปทุมธานีนี่เองนะคะ
ครับ
คุณสุภาพสตรีท่านนี้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็เดือดร้อนมาก
อืม
เพราะว่าทำงานไม่ได้ เพราะเจ็บทั้งแขนร้าวไปหมด เพราะจากการที่เป็นมะเร็งเต้านมมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็มีการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ก็มีการผ่าตัดด่วนด้วยหลังจากที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
แล้วก็ถ้าหมอวินิจฉัยเช่นนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าค้นพบว่าอยู่ในขั้นที่จะต้องรีบผ่าตัดแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องรีบหาเงินมาทั้งผ่าตัดทั้งการนอนพักที่โรงพยาบาล สาม คืนเนี่ยนะคะ เสียค่าใช้จ่ายไป สามหมื่น กว่าบาท จากนั้น
อืม
มันไม่จบ เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งผ่าตัดเสร็จแล้วก็อาจจะต้องไปใช้รังสีต้องรักษาต่อเนื่อง
ต้องรักษาต่อเนื่องใช่ครับผม ครับ
ก็เริ่มเดือดร้อนแล้วค่ะ หนึ่งก็คือเงินก้อนแรกที่จ่ายไปเนี่ย
อืม
สามหมื่น กว่าบาทนี่ทั้งตัวเองก็ต้องหยิบยืมญาติญาติมาด้วย
ครับ
แล้วงานก็ยังไม่มีทำ การรักษาต่อเนื่องก็เพิ่มภาระว่าจะต้องหาเงินมาใช้จ่ายในการรักษาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ เลยเดือดร้อนมากขอเรื่องของการใช้สิทธิประกันสังคม ขอสิทธิ์ สามสิบ บาทของรัฐบาลได้หรือไม่ แล้วเงินที่จ่ายไปก้อนแรกที่จ่ายเองกันไปเนี่ยค่ะ จะไปเบิกกับใคร รัฐบาลจะช่วยชดเชยเยียวยาอย่างไรได้หรือไม่นะคะ สามารถที่จะโอนตนเองเนี่ยไปเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลเฉพาะทางมะเร็งได้หรือไม่
อืม
ยกตัวอย่างมาหลายชื่อเลยนะคะ
อืม
เช่นศิริราชได้ไหม สถาบันมะเร็งแห่งชาติได้ไหม หรือว่า สถาบันจุฬาภรณ์ได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
ก็เลยเดือดร้อนมาหลายเรื่องแบบนี้
ผม
นอกจากเรื่องของมะเร็งแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ยังมีการปรึกษามาด้วยว่าช่วงที่ไม่มีงานทำจะมีค่าชดเชยอะไรต่างๆ ซึ่งมีกฎหมายอะไรช่วยได้ไหมคะ
อืม เขาไม่ได้แจ้งมานะครับว่าเขาเป็นพนักงาน อ่า บริษัทภาคเอกชน หรือว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ แต่ว่าใช้บัตร
ค่ะ
อ่า ประกันสังคมนะฮะ ดูจากเนื้อข้อมูลเนี่ยใช้บัตรประกันสังคม แล้วก็บัตร สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะขอเนี่ย เอ่อ บัตรประกันสังคมเนี่ยไปใช้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ไหม
ค่ะ
หรือขอใช้สิทธิ์รักษาที่โรงพยาบาลศิริราชได้หรือไม่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือบัตรประกันสังคมเนี่ยผมว่าเขาให้สิทธิ์ในการรักษาเบื้องต้นอยู่แล้ว รวมทั้งรักษาโรคมะเร็งด้วยนะครับ
อืม
อ่า ผมว่าได้สิทธิ์นั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
อ่า กรณีที่ผู้ประกันตนนั้นนะครับ สังกัดอยู่ในโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งที่ท่านได้เลือกตอนที่ท่านประกันตนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่า ทางโรงพยาบาลนั้นเนี่ยจะเป็นผู้ออกใบอนุญาตให้ย้ายโรงพยาบาลหรือส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเฉพาะศูนย์ หรือเฉพาะที่เป็น
ค่ะ
อ่า ผู้เชี่ยวชาญโรคนั้นเฉพาะ อย่างเช่นท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อ่า ศิริราชหรือรามาธิบดีเกี่ยวกับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ ก็ไปที่โรงพยาบาลที่ท่านประกันตนนะครับ แล้วขอให้แพทย์โรงพยาบาลนั้นเนี่ยส่งตัวท่านไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทางรักษาโรคมะเร็ง
อืม
ทำได้ครับผม
ค่ะ
ทำได้ครับ แล้วก็กลับไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดของท่านนะครับ แล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลต้นสังกัดของท่านนั้น ออกหนังสือส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลเฉพาะทางของโรคนั้นๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องจ่ายไปแล้วอะไรต่างๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นขั้นตอนในการที่ตอนนั้นต้องผ่าตัดด่วนหรืออะไรต้องหาเงินมา
จ่ายไปแล้วต้องแจ้งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตามกติกาของประกันสังคมนะฮะ
<chuckles>
เพราะว่าโอเคว่าคุณได้เข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนี้ฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่ามีความฉุกเฉินอยู่แล้ว เนื่องจากแพทย์อาจจะวินิจฉัยว่าอาจจะอยู่ในช่วงภาวะใดภาวะหนึ่งที่จำเป็นจะต้องผ่าตัดแบบเร่งด่วนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าสมมุติแจ้งฉุกเฉินเนี่ยคุณสามารถเบิกจ่ายได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าเลยไปแล้วล่ะคะ
เลยไปแล้วก็ผู้ป่วยต้องเป็นผู้อ่าผู้ป่วยต้องเป็นผู้จ่ายเองนะครับ
อย่างกรณีนี้ อืมเป็นเรื่องข้อกฎหมายอะนะคะที่
เหมือนกรณีที่ เหมือนเป็นกรณีที่เราคุยคุยกันใช่ใช่กรณีที่ใช้รถ
ที่เคยตอบไปแล้วใช่
ambulance นะครับจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนครปฐมนะครับส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
แล้วไม่ได้แจ้งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงปรากฏว่ามีค่ารักษาพยาบาลและก็ค่ายานพาหนะก็คือรถ
ค่ะ
ambulance ในการส่งตัวคนไข้มายังโรงพยาบาลที่เป็นการส่งต่ออีกประมาณ ห้าพัน บาท
ค่ะ
อันนั้นก็คือเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือไม่เข้าข้อกฎหมายที่ผู้ป่วยจะต้องแจ้งกับสำนักงานประกันสังคม
อืม ก็เป็นช่วงของความเร่งด่วนในตอนนั้นนะคะ
ครับผมอืม
แล้วก็อาจจะเจ็บป่วยด้วย ไม่มีคนให้คำปรึกษาอะไรต่างๆด้วยนะคะก็
ครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ว่าเดินหน้าต่อไปนะคะ ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป
ครับเดี๋ยวจะลองจะลองดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะนำมาตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจดหมายฉบับนี้เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเผื่อว่าจะมีทางออกที่เป็นข้อแนะนำที่
อันไหนที่ช่วยได้ อืม ค่ะ
สามารถทุเลาหรือว่าแบ่งเบาภาระของผู้ป่วยท่านนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ฉบับต่อไปมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คุณประกอบเผ่าวิจารณ์อยู่ที่ประจวบมีอาชีพทำโรงฆ่าสัตว์ปีก แล้วก็นำเศษเนื้อเหลือใช้เพาะเลี้ยงปลา ตอนนี้กลุ่มเกษตรกรและ เอส เอ็ม อี ในจังหวัดประจวบ ได้รับหนังสือจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะคือสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยจะต้องให้เข้าพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ครับ
เกษตรกรต้องบำบัดน้ำเสีย ต้องจดบันทึกข้อมูล ถ้าไม่ทำก็จะมีโทษปรับแพงด้วย คือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ชาวบ้านบอกว่าทำอาชีพเหล่านี้มานานแล้ว แล้วพอมีข้อกฎหมายนี้มาบอก
อืม
เขาก็ยังเกิดความสับสนไม่เข้าใจในเรื่องของการประกอบอาชีพ
ครับ อ่า
และต้องทำให้เข้าข้อกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ
อืม
มีอยู่หลายกลุ่มเลยทีเดียวนะคะ กลุ่มอาชีพบ่อเพาะสัตว์น้ำจืด กลุ่มอาชีพการเลี้ยงสุกร เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง กลุ่มอาชีพบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย กลุ่มอาชีพท่าเทียบเรือประมงสะพานปลาและกิจการแพปลา ก็เลยขอเอ่ออนุเคราะห์จากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เรื่องของการจับปรับเหมือนกับคงจะให้ยืดหยุ่นในเรื่องกฎหมายเหล่านี้ให้หน่อย
อืมยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่นครับผมครับ อันนี้ก็จะรับไปครับรับไปประสานกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับว่าเรื่องของการออกออกกฎหมายหรือพรบนะครับในการที่จะไปปรับเรื่องของเกษตรกรที่มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับหรือว่าประกอบอาชีพเกษตรนะครับและว่าไม่ปฏิบัติตามกฎเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยพอที่จะแก้ไขได้ไหมหรือยืดหยุ่นออกไปก่อนได้ไหมเพื่อให้ระยะเวลาของการปรับตัว
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะนะครับให้ระยะเวลาในการปรับตัวเพราะจดหมายฉบับนี้เพิ่งเขียนมาเมื่อประมาณต้นเดือนเมษายนนี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลดูแล้วก็ประสานกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ที่ทำกันมานานๆแล้วเนี่ย
ครับผม
โรงฆ่าสัตว์มักจะยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียอะไรต่างๆ
ครับก็ยังไม่มีระบบครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีมาตรการหรือว่ามีเรื่องของกฎหมายนะครับในการที่จะมาดูเรื่องของสุขอนามัยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของเชื้อโรคเรื่องปนเปื้อนตอนนี้เชื้อโรคเนี่ยที่มากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆในภาพรวมก็เพื่อดูแลสุขอนามัยนั่นเองนะคะ
ครับ ของใช่ครับผมครับผม
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาสู่จดหมายประชาชนในช่วงสุดท้ายค่ะ
ไม่ว่าหนูจะเดินทางไปที่ไหน หนูจะเห็นโครงการก่อสร้างต่างๆมากมาย ผู้ใหญ่บอกว่า เพื่อเป็นการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเรา อีกมุมหนึ่ง ผู้ใหญ่บอกว่า ประเทศไทยเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการต่างๆ ทุกยุค ทุกสมัย
ทุจริตคอร์รัปชันต้นทุนที่เกาะกินการพัฒนาประเทศ สร้างความโปร่งใส ประเทศไทย ไร้คอร์รัปชัน
มาสู่รายการจดหมายประชาชนช่วงสุดท้ายนะคะ เตรียมจดหมายไว้หลายฉบับเลยทีเดียวค่ะ ฉบับนี้มาจากผู้ปกครองของเด็กๆหกคนด้วยกันเขียนมาจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บอกว่ามีลูกกับหลานรวมหกคนไปโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอโนนดินแดง แต่ว่าตอนนี้เดือดร้อนแล้วก็อยากจะย้ายออกจากโรงเรียนแห่งนั้น แต่ปรากฏว่าโรงเรียนที่เด็กๆเรียนอยู่ก็ไม่อยากจะให้ย้ายออก ขณะที่โรงเรียนที่อยากจะให้ย้ายไปอยู่นะคะ ก็ยังไม่เซ็นรับเข้า ก็เลยมีปัญหาอยู่ระหว่างสองโรงเรียนนี้ ถามว่าสาเหตุที่ทำไมผู้ปกครองอยากจะย้ายเด็กออกจากโรงเรียนเก่า
อืม
ก็เป็นเพราะว่ามีการเสียค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็
อืม
ต้องให้รถโรงเรียนมารับตั้งแต่เช้า ก็มองว่ามันมีโรงเรียนอื่นที่ใกล้กว่าลูกกับหลานทั้งหกคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามากขนาดนี้
ครับ ครับ
ก็ทั้งจะจะประหยัดลงด้วย ไม่ต้องเดินทางไกลด้วย ผู้ปกครองก็เลยมองแบบนี้
อืม
แต่ที่ปัญหาก็คือว่า เอ่อ ถ้าจะย้ายออกจากโรงเรียนดังกล่าวนะคะ จะต้องจ่ายเงินคนละ หนึ่งพัน บาทจึงจะลงนามให้ย้าย
จากข้อมูลแล้วนะครับ คุณสายสวรรค์ครับก็คือเป็นโรงเรียนที่อยู่นอกเขตการศึกษา
อืม ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
นะครับ เป็นโรงเรียนภาคเอกชนที่ตั้งขึ้นมาตามมูลนิธิ
น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าตามมูลนิธินะครับเป็นโรงเรียนเอกชนที่ตั้งขึ้นมาจากมูลนิธินะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการใช้เงินมูลนิธิเนี่ยนะครับมาบำรุงหรือมาเปิดโรงเรียน
บริหารจัดการ
บริหารจัดการ แล้วก็อาจจะมีการเก็บค่าบำรุงจากเด็กนักเรียนที่มาเรียนหนังสือ
อืม
อย่างเช่นค่าอาหารกลางวันคนละห้าร้อยบาทตามข้อมูลนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะแก้ไขปัญหายังไงดีอะแก้ไขปัญหาก็คือก็คงต้องโทรไปสอบถามดูนะครับว่าทำไมจะต้องเก็บ
จะย้ายออกก็เป็นสิทธิ์ของผู้ปกครองกับเด็กๆต้องเสียเงินเหรอค่ะ
ย้ายออก ต้องเสียเงินเหรอ ต้องเสียเงินไหมหรือว่าเด็กนักเรียนทั้งหกคนนั้นติดค่าบำรุงหรือค่าอะไรของทางโรงเรียนหรือเปล่าแต่จดหมายฉบับนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ในสังกัดหรือว่าอยู่ในหน่วยงานของรัฐที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยจะเข้าไปดำเนินการได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็รอฟังความช่วยเหลือแล้วก็ชี้ช่องทางออกนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่างที่คุณวิมบอกว่าโรงเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าบริหารจัดการโดยภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นเอกชนโดยตรงเลยนิติบุคคลอะไรต่างๆ มูลนิธิก็เป็นนิติบุคคลซึ่งเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ในการบริหารจัดการในรูปแบบของเขาเองนะคะมันก็ไม่เหมือนโรงเรียนภาครัฐ
ใช่ครับผมใช่ ใช่ ครับผมครับ ไม่ได้อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการครับครับ
ก็ ค่ะก็จะดูแลในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ฉบับต่อไปมาจากจังหวัดนครราชสีมา แจ้งความเดือดร้อนมาเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนค่ะ อยากจะแจ้งความเดือดร้อนแล้วก็ขอไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลวังไม้แดง จริงๆขอไปในพื้นที่เนี่ยไปหาแล้วตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ทั้งที่ผู้ใหญ่บ้านเองก็ประกาศว่าใครไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ให้ไปยื่นคำร้อง
อืม
จะได้มีการรวบรวมรายชื่อกันแล้วก็ขยายเขตไฟฟ้าเข้าไปให้ถึง แต่ปรากฏว่าพอไปถามอบต.อบต.บอกว่ายังไม่มีงบประมาณในการขยายไฟฟ้า ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะเนิ่นนานไป
อืม ครับ
ไฟก็ยังไม่มีใช้อยู่อย่างนี้เลยขอมาทางรัฐบาลดีกว่า
อืม อืมครับก็รับเรื่องนี้ไว้นะครับแล้วก็จะประสานไปยังจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยเฉพาะที่อำเภอปะทายนะครับว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมีพื้นที่ในการขยายเขตไฟฟ้าไปยังตำบลวังไม้แดงหรือไม่ แล้วก็มีความชัดเจนว่าจะขยายไปเมื่อไหร่นะครับ จะได้แจ้งให้อย่างอบต.และก็ผู้ใหญ่บ้านได้ทราบในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้มีข้อมูลอยู่แล้ว เดี๋ยวจะส่งข้อมูลนี้ไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้กับผู้ร้องได้ทันทีเลยนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการจดหมายประชาชนสัปดาห์นี้นะคะ ทางทีมงานก็ได้คัดสรรเอาจดหมาย ซึ่งก็มีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหลายหมู่เหล่าแล้วก็หลายปัญหาด้วยค่ะ บางปัญหาคุณวิมก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนรัฐบาลสามารถตอบให้ได้เลยว่าจะชี้ช่องทางหรือแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าบางปัญหาก็จะต้องส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งรับเป็นเจ้าภาพกันต่อไป
ครับ
และรายการของเราก็จะนำมารายงานความคืบหน้าทุกวันเสาร์
อืม
เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณวิมมากนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ หมดเวลาแล้วพบกันวันเสาร์หน้าค่ะ คุณวิมและดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ